และสุดท้ายนะจุดจบคืออะไรครับ พอหมดผลประโยชน์ยอดวิวไม่ขึ้นไม่รู้จะมีประเด็นอะไรแล้วสุดท้ายเขาก็หนีจากหายไปนะครับ ทิ้งไว้แต่อะไร ทิ้งไว้แต่ ความเดือดเนื้อร้อนใจประเด็นที่ทำให้ครอบครัวเรา ขุ่นเคืองหมองใจกันนะครับ มันเป็นปม ที่แบบ ทำให้ครอบครัวเราคุยกันไม่ได้นะครับ คนพวกนี้เขาก็จะมานะครับ ลองไม่มีประเด็นพวกนี้มันไม่มียูทูบเบอร์หรือว่านักข่าวเข้ามาหรอกครับพอมีประเด็นเดี๋ยวเขาก็มานะครับหมดผลประโยชน์แล้วเขาก็ไป มันมีอยู่แค่นั้นแหละครับ ตอนนี้มีคนติดตามน้าแตเยอะหน่อยใครมาด่าน้าแตก็ยอดวิวขึ้นนะครับ ก็ คนก็ต้องลุมด่านะครับทำไมต้องลุมด่าลุมด่าสิเพราะยิ่งด่าน้าแตก็ได้ยอดวิว ก็ผลประโยชน์เขามีอยู่แค่นั้นนะครับ นั่นแหละ นี่แหละครับเขาเรียกว่ายอดวิวเป็นเหตุนะครับ
ยอดวิวเป็นเหตุสังเกตได้
ศีลธรรมอันดีงามของคนอยู่ใน อะไรนะอยู่ในประเทศไทยนี่มันเริ่มมีน้อยนะครับ
อ่ะจบแล้วเหรอลุง
จบแล้วเขาส่งมา เขาตัดต่อตัดช่วงไอ้นี่มา ส่งไลน์มา
อืม
ใส่เพลงไปดังโอ
ลุง้
ยเพลงทั้งเบากว่าเสียงเราพูด
มาสวนข้างในผสมได้นะ ทำสวน
บนต่อบนต่อ
พอละ ไปถึงไหนใช่ไหม
กินโอวัลตีนไหมคะ
กินตีนแต่เช้าแล้ว
กินตีนมาแล้ว
เป็นไง
กินตีนใคร
โอวัลตีน
โอ้ตีนป้ากินแต่เช้าป้าลุงมากินแต่เช้า พี่เพิ่งนั่นให้
แต่ป้า
เตือนกันแม่ตะวันบ้านนา
ลองข้ามเดียวลอง
สวัสดีค่ะช่อง MAYDAY STORY นะคะ
มันจะอะไรนักหนาเนี่ยเอาแต่เช้าเลยพักผ่อน
ใครอะป้า
ฮะ
โอมหรือน้ำมนต์
น้ำมนต์ อ้าวอยากดูนี่
นี่ยาย
แล้วโอมอ่ะ
ผมเพิ่งอยู่บ้าน
นี่จะนั่งพับเพียบกินข้าวนะครับ ผู้สาวสมัยตะกี้นางงามเด้อ ซุมื้อนี้ก็แล้วแต่ครับผมตามสบาย
เป็นยังไงบ้างคะเห็นน้ำมนต์เดินไปอยู่กับตาชาญหายห่วงขึ้นไหม
ผู้เฒ่าสมัยแต่ก่อนนั่งพับเพียบกินข้าวเนาะ เพิ่นว่าหยังก่อนฮะ
จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติของเขานะจริงๆเขาจะมาอย่างนี้ทุกวันแหละ
คือน้ำมันคลั่ม
อืม
ไม่มีเรื่องมีราวเขาก็จะมาตลอด
หยังก็บอก
นี่ลุงก็ดูหลายครั้งแล้วเมื่อคืนนี้ก็โทรมาบอก แม่เดี๋ยวไปนอนบ้านยายนะบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โทรมาบอกก่อน
มีเพื่อนก็เจ๋งอยู่
ก็เจ๋งอยู่จริงๆเขาจะนอนอย่างนี้แต่ก่อนบ้านไปกรีดยางก็ถ้าไม่ได้พักอยู่บ้านจริง ก็เจ๋งโอมน้ำมนต์นอนบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตลอดเพราะว่าน้าตายก็ไปกรีดยางเหมือนกัน
เด็กๆก็จะรวมอยู่ที่นั่น
ใช่
จริงๆช่วงนี้คนดูตาชาญเยอะมากเลยเนาะป้าเนาะ
เยอะมากภาษีภาษาแก
ยังไงก็ ฝาก FC นะคะดูโฆษณาให้คุณตาชาญหน่อยนะคะ
ดูโฆษณาให้แกด้วย
ถ้าโฆษณาไม่ขึ้นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไปบอกตาในไลฟ์สดหน่อยนะคะว่าให้ตาชาญเนี่ยเช็คเปิดโฆษณาด้วยเนาะบางทีตาชาญอาจจะลืม
อย่างเมื่อคืนก็โทรไปเช็คดูโฆษณานะแบบอะไรนะรายได้ไม่ขึ้นอะไรเงี้ย อะไรนะเขาเรียกอะ มันไม่เปิดรายได้อะไรพวกนี้ ก็ตามภาษาแกบางทีเขาก็หลงหลงลืมลืม แกก็มีความสุขของแกนะแบบเหมือนกับเวลาว่างๆอ่ะ
อืม
เวลาว่างๆก็มีเพื่อนคุยไปง่ายวันนี้ก็ทำงานไปคุยไปเลี้ยงวัวก็ ทำคลิปไปอะไรของแกมันไม่เหงาอ่ะ
น่าจะช็อตทำไมมันช็อต
ตอนนี้ป้าก็ใส่ชุดขาวนะคะ เพราะว่าจะไปรดน้ำมนต์นะคะ
ใช่ เขาบอกว่าคลิปนี้ทำให้เราเป็นคนสองซิม นั่งยิ้มด้วยดูอบอุ่นนะ รู้สึกน้ำตาจะไหลอีกเขาบอกทั้งยิ้มทั้งน้ำตาจะไหลแล้วเพราะเขาก็สองซิมแล้วนะ
จริง จริงๆใครอยู่ในเรื่องราวกกอกซีรีส์เนี่ยเอาจริงน่าจะหลายซีมอยู่นะวันหนึ่ง
<laughs> บางทีก็ร้องไห้บางทีก็หัวเราะบางทีก็งง
บางทีก็กังวล
บางทีกังวลบางทีก็โมโหอะไรมีอาจจะหลายซิมก็ได้เลิกเยอะมาก
เนาะบางทีก็สงสัย
มีทุกอารมณ์เลยนะ
มีหลายเรื่องนะ
แต่ว่าน้ำมนต์มาบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่สังเกตได้เลยว่า กินข้าวได้เยอะ
อืม
เห็นไหม คือความเคยชินเขาแต่ก่อนเขาเป็นอย่างนั้น เหมือนที่เขาขี่จักรยานเขาพูดกับป้าไง ว่าถ้าหากว่าครอบครัวไม่เป็นแบบทะเลาะกันอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ย
อืม
น้ำมนต์จะเป็นคนที่คิดอะไรแล้วก็พูดออกมาเลย
คือจริงๆก็ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ปกติของเด็กก็น่าจะเพิ่งมา1 ปีใช่ไหมป่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เขาโตมาก็ จะเป็นการใช้ชีวิตแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แบบนี้แหละ จริงๆเราไม่สร้างความกดดันให้ลูกเราไง พยายามทำอะไรให้มันซอฟต์ที่สุด
อืม
เพื่อรักษาความรู้สึกของลูกไว้นะ
อืม มีคลิปโอมมาไหมป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เมื่อคืนดูตาชาญบอกโอมมากินข้าวด้วยแต่ไม่น่าจะใช่แกคงพูดผิดเพราะว่าแกพูดใส่ไมค์เอาไง
อ๋อ
พอลงไปแล้วก็ ไม่แก้
อ๋อเออ
<laughs> แต่ป้าดูภาพเมื่อคืนไม่เห็นมีโอมหรือว่าดูไม่จบก็ไม่รู้เพราะป้าหลับก่อน
ไม่แน่อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายไง
อาจจะใช่ไม่อาจจะไม่ถ่ายก็ได้
อืม
อยู่ยามันอยู่
อยากดูบ่อยใช่
พ่อแม่เขามา
เอานี่ เออ
ไปอื่นนี่ กับมือกับมา
ตากับยายนี่คือ ป้าส่งมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยใช่ไหม
เลี้ยงแต่เกิดเลยได้เกิด เพราะแต่ก่อนป้าไม่มีบ้านก็อยู่กับพ่อกับแม่บ้าน
อืม
ก็คลอดนี่โอมจะเป็นคนที่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เลี้ยงคนแรกเลย
อืม
น้ำมนต์จะไปอยู่กับป้าตอนอยู่กรุงเทพประมาณ2 ขวบเลยถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
กินข้าวได้เยอะกินข้าวอะไรต้มไก่อะ
จริงๆตอนนี้ครอบครัวพระบ้าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคุยกันได้หมดแล้วเนาะ
มันก็เริ่มดีขึ้นน่ะ
อืม
แต่ก็คือเหมือนที่ป้าลุงบอกว่ามันเวลา มันเยียวยาทุกอย่าง
ถ่ายคลิปวิดีโอให้ตาชาญ อร่อยไหมครับ
อืมน้าแต่เป็นคนถ่าย
อร่อยไหมครับอร่อย
อืม
จริงๆป้าก็เป็นห่วง
ฮะ
หลายๆคนเนาะ
กินข้าวแล้วก็กินยา
อืม
ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ใช่ เป็นห่วงกันทุกคนแหละไปมา เป็นห่วงทุกคนนั่นแหละเพราะเราจริงๆเราเจอประสบการณ์อะไรมาเยอะนะพวกนี้เนาะ
ยาตามลงไปไม่ใช่กินยากับข้าว
อืม
ปลามันขึ้นบ่ ปลาขึ้นบ่
เออ